โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกได้พัฒนาศักยภาพในการรักษาโรคมะเร็งจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่อื่น
เราไม่จำเป็นต้องส่งผู้ป่วยไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่อยู่ห่างไกล เช่นกรุงเทพหรือเชียงใหม่
ก่อนที่จะมีแผนพัฒนาบริการหรือ Service Plan และเครือข่ายบริการที่ไร้รอยต่อการรักษาโรคมะเร็งของโรงพยาบาลพุทธชินราชเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยต้องไปแออัดอยู่ที่ศูนย์มะเร็งแล้วก็ ทบวงมหาลัยนะครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลใน กรุงเทพ เช่นจุฬาศิริราชรามา หรือว่ามหาลัยเชียงใหม่นะครับ
หลังจากที่โรงพยาบาลพุทธชินราชได้อยู่ในแผนพัฒนาบริการของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว โรงพยาบาลนี้ได้กลายเป็นโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถระดับสูงในการรักษาโรคมะเร็งของจังหวัดในเขตภาคเหนือตอนล่าง ด้วยอุปกรณ์การรักษาของหน่วยรังสีรักษาระดับแนวหน้า ทำให้สามารถฉายรังสีได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อดีของการที่มีเครื่องครบวงจรทำให้เราสามารถฉายรังสีได้ทุกอย่างเกือบทั้งหมดครับทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางไกลไปรักษายังศูนย์มะเร็งที่อื่นหรือว่าในมหาวิทยาลัยนะครับ
โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลใหญ่ประจำภาค 1 ใน 4 แห่งของกระทรวงสาธารณสุข ที่มีขีดความสามารถในการรักษาโรคมะเร็งในระดับสูง และในอนาคตจะเพิ่มที่จังหวัดสกลนครและเชียงใหม่ เพื่อให้บริการรับยาเคมีบำบัดและฉายรังสีโรคมะเร็งได้เกือบทุกชนิด พรุ่งนี้อีกวันเดียว มหกรรมเมืองสุขภาพดีวิถีชุมชน ริมคลองผดุงกรุงเกษมทำเนียบรัฐบาล